ทั้ง
เออ จะได้ลุยอยู่ปีนี้
ทั้งหว่านปุ๋ยทั้งหว่านเม็ดข้าวปีเนี่ย
มึงก็มาเลี้ยงมันไม่เข้า
โอ
ตั้งมึง้แล้ว
ดีวางได้พอ ก็เป็นผู้ว่านไหม
ลุงทมอันนี้
หวานกับหวานกับหวานแม่บ้าน
อันนี้
ว้าย
อันนี้เอิ้นว่าลาบเป็ดหรือว่าล้วน
ล้วนตัวนี้
ล้วนแม่นบ่
เออ
ว่า
บ้านเป็นลาบนี่ล้วนดูเนี่ยล้วนเนี่ยมันสุกตะกอนเนี่ยยังลาบ
คนดูหลาย
ล้วนว่าติ
อืม
โอ้ ทำให้คนดูบ่ได้บ่ถูกง่ายเข้าใจบ่
สาวสิพอเอาแต่มันก็ ครับ ครับไหม
บ่มีเงิน
เอา โอ้ มันเปี้ยแล้วครับ
ต้ม
พยาทาน บอกกูพาพื้นใส่
ว่าเรา คนบันกิน นี่ห้อง เอ็ดชั่วโมง2 ชั่วโมง
แน่นอนอีหลีว่ะ
อย่าทายมาหาปวดเราเด้อ
แน่นอนอีหลีว่ะ
เอาว่าซื้อให้เพชรฆาต พ่อต้องเรียกคุ้มเพชรฆาตได้ดิบ่คุ้มบ่ได้ อัน นั่นดอกอันกู